Sorry ass D J.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ At Home with Proflex มาที่สมานบาร์เบอร์ครับ ซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นี่วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ใครกันรอติดตามชมกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ <laughs> ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชม พอดีแขกรับเชิญของเรามาตัดผมพอดีที่ร้านสมานบาร์เบอร์นะครับ หลังราม ยี่สิบสี่ นะครับ ติดติดกับขาหมูคุณหมิงนะ ไม่ต้องตกใจครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆนะครับ ที่เราถ่ายทำพอดีบังเอิญน้องมาอยู่แถวนี้พอดี <laughs> นะครับอ่ะพบกับ At Home with Proflex เทปพิเศษอีกเทปหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมาเขาเรียกว่าอะไรร่วมพูดคุยมาทราบประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับนักเพาะกายระดับกีฬามหาลัยเลยนะ ว่าเขามีความเป็นมาอะไรยังไงนะครับ ขอเชิญพบกับน้องหรั่งได้เลยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะที่สารรบกวนเวลาให้พี่พูดดังนิดนึงได้นะ เดี๋ยวเสียงไม่เข้ากล้อง
ครับ
แขกรับเชิญทักทายทางบ้านหน่อย
เอ่อสวัสดีครับชื่อเล่นชื่อหรั่งนะครับชื่อนายชื่อจริงชื่อนายธนกิจสุดยอดนะครับมาจากมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีครับของหกปทุมธานีครับ
โอ้ มหาลัยราชมงคลธัญบุรีมาไกลเหมือนกันนะนะครับ แต่ว่าน้องเขามาออกกำลังกายแถวนี้แล้วก็มาตัดผมพอดีนั่นเองนะครับ ไม่โป๊ะเลย <laughs> อ่ะเบื้องต้นน้องหรั่งครับ พี่ถามหน่อยว่ามีความเป็นมาอะไรไงก่อนที่จะไปเข้าเรียนที่นั่นนะครับ ก่อนที่จะเล่นเพาะกายด้วย
ก็ก่อนที่จะไปเข้าเรียนที่นั่นก็เรียนม หก แล้วเห็นเพื่อนเขาสอบติดเข้ามหาลัยแล้วพวกคะแนนแกดแพดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือของเพื่อนนะสูงผมก็คือเป็นคนคือผมไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งแล้วไม่ได้เป็นคนฉลาดคือเน้นแบบส่งงานครบตอนม
ครับ ครับ
หกแค่นั้นพอ
อืมอย่าเรียกว่าไม่ฉลาดเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ความสามารถคนละด้านกันอันนี้อย่างน้องหรั่งนี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมหุ่น firm มากเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูตั้งแต่ตอนแรกถ้าใครเห็นที่หน้าปกจะรู้แล้วว่า fit firm แค่ไหนตอนประกวดไม่ธรรมดา มีความเป็นมาตอนม หก พอคะแนนไม่ดีปุ๊บแล้วตอนนั้นเล่นกีฬาอะไรอยู่ไหมครับ
ตอนนั้นเล่นบาสเกตบอลครับ
ฮะนักบาสเกตบอลกับเพาะกายมันเกี่ยวกันยังไง
คือตอนแรกผมเล่นบาสเกตบอลอยู่ตำแหน่งเซนเตอร์กับ power forward
อ๋อเซนเตอร์ต้อง
แล้วเมื่อก่อนคือแค่อ่าใช่มันต้องตัวใหญ่แต่เมื่อก่อนผมแบบผอมไม่ใช่ไม่เชิงผอมอะคือมันก็มีกล้ามเนื้อแต่ว่ามันลงพุงลงพุงแล้วก็แบบไหล่มันรีบๆทีนี้
ตัวใหญ่นิดนึง ครับ คือพูดง่ายๆว่าเล่นบาสอย่างเดียวไม่ได้คุมโปรแกรมอะไรอย่างอื่นเลย
ไม่ได้คุมเลยครับแล้วมีเล่น
อืมครับ
weight เสริมแค่ยกยกอัน
ตามตามที่โค้ชสั่งใช่ไหม
ฮะ
แล้วพอปุ๊บเข้ามหาลัยปุ๊บทำไมไม่เล่นบาสต่ออ่ะ
ไปอ่า เลือกชมรม
เลือกชมรมอ่าเขาจะมีให้เลือกชมรม
แล้วทีนี้ไปถูกใจชมรมเพาะกายเพราะว่า
ครับสาวสวย
เราอยากหุ่น <laughs> ไม่ใช่
<laughs> หยอกหยอก
นิดหนึ่ง
อ๋ออ๋อนิดนึงนิดนึงโอ้ย
<laughs> นิดหนึ่งครับ
ไม่นั่นคารมคมคายไม่ได้คือเลือกเพราะว่าเอ้ยมันน่าสนใจใช่ไหม
ครับแล้วก็อยากหุ่นดีด้วย
อยากหุ่นดีนะตอนนั้นเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่รูปร่างไม่สมส่วนพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
body ยังไม่ได้สวยงามก็เลยตัดสินใจสมัครเข้าชมรม
ครับแล้วก็ทีนี้เขาเปิดรับอ่านักกีฬาเราก็ลองสมัครดูแต่ตอนนั้นก็ยังเล่นบาสอยู่
ครับ ครับตอนนั้นก็ยังเล่นบาสอยู่ด้วย
ตอนนั้นก็ยังยังเล่นยังเล่นบาสอยู่
ให้ให้มหาลัยป่ะหรือว่าเล่นแบบสนุกสนาน
เล่นแบบเฉยๆครับ
อ๋อเล่นแบบสนุกสนานโอเคแล้วเป็นไงแล้วพอเข้าชมรมเอ่อเพาะกายปุ๊บ
ครับ ก็มีการคัดตัวนักกีฬาว่าใคร
โหคัดเลยเหรอ
คัดเลยครับติด
คัดตั้งแต่เข้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับตอนนั้นก็คัดว่าใครอยู่กลุ่ม A ก็จะเป็นแบบพวกที่มีอ่ามีโครงโครงสร้างพื้นฐาน
กลุ่ม A โครงสร้างพื้นฐานที่มีมาแล้วระดับหนึ่ง
อ่าครับแล้วก็กลุ่ม B คือไม่มี
อ่าครับ กลุ่ม B ไม่มีเลยเราอยู่ในกลุ่มไหน
ครับ กลุ่ม A ครับโชคดีนิดหนึ่ง
โอ้โหคือพอมีเนาะ
คือคือกล้ามเนื้อพอมีแล้วก็พอยกเวทเป็นมาก
พอมีแต่ว่าก็ยังไม่ได้สวยงามมากก็เลยโอ้ก็ถือว่าดีนะแบบพี่นึกว่าจะตกไป
ใช่ครับ เป็นดวง
B หรือ B ลบ C อะไรอย่างงี้ถ้าเป็นพี่นี่คงจะประมาณ
ครับ
F อะ <laughs> ปัจจุบันนี้ไม่ได้ดูแลตัวเองเลย
อ่ะ
พออยู่ในกลุ่ม A ปุ๊บโค้ชผู้ฝึกสอนอาจารย์ที่นั่นทำอะไรกับเราบ้างครับ
ก็เขาจะคิดพวกโปรแกรมการฝึกแล้วก็พวกอาหารช่วง
ครับ
bulking กับ dieting ให้ครับ
โปรแกรมการฝึกอ่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยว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 ก่อนที่จะโปรแกรมอาหารที่ว่า blocking อะไรอะไรอย่างงี้นะอ่ะขออนุญาตสอบถามนิดนึงโปรแกรมณตอนนั้นโปรแกรมฝึกร่างกายมีอะไรบ้างครับ
ตอนนั้นก็จะฝึกเป็นแบบหกพักหนึ่งฮะก็
หกพักหนึ่ง
คือซ้อมหกวัน
อย่าบอกหกวันเลยเหรอ
ครับ
พักหนึ่ง
พักหนึ่งวันคือวันอาทิตย์หรือไม่ก็วันเสาร์แล้วแต่เรา
ครับ ครับแล้วทำอะไรบ้างในหกวันประมาณคร่าวๆได้ไหม
ก็ ช่วงนั้นจะแบ่งเป็นเซตแบบว่าซ้อมหนักกับเบาก็จะ
ครับ
ก็จะเป็นแบบว่าห้าคูณห้าคือระเบิด
ครับ
ระเบิดพลังไปเลยกับเป็น
ห้าคูณห้าระเบิดพลังไปเลย
กับเป็นสี่คูณสิบสองคือเป็น hypertrophy ปกติครับ
ครับก็คือเป็นเซตเนาะเซตคูณจำนวนครั้งใช่ไหม
อ่าครับ ใช่ครับ
แล้วก็เล่นทั้งตัวหรือว่าเล่นแบบทีละส่วนครับในหกวันที่ต้องเล่น
จะเป็นเล่นควบคู่กันนะอย่างเช่นเล่นหลังกับหน้าแขน
อ่า อ๋อเล่นหลังกับหน้าแขนตรงข้ามกันนิดนึง
เล่น ครับแล้วก็อกกับหลังแขน
องค์กับหลังแขน
ขากับท้องอะไรประมาณนี้
ขากับท้องอ๋อจับคู่
ครับแล้วก็จะมีพวกแซมไหลไปวันเล่นหลังกับเล่นอกอะไรเงี้ยครับ
แซมก็คือสลับกันไปแต่ละให้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนได้พัก
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สลับกันอย่างนี้แล้วโค้ชเขาก็จะแบ่งเขาก็จะมีเลเวลของเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่โอเข้าใจถูกไหมหลังจากที่ผมเริ่มมีความรู้แล้วนะคุณผู้ชมหลังจากที่เราไปเจอน้องๆนักกีฬาเพาะกายเอ่ยนักกีฬาต่างๆเริ่มพอรู้แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะมีไล่เลเวลถูกไหม
ครับ
แล้วก็สลับใช่ไหมครับอันนี้คือโปรแกรมตอนแรกๆแล้วพอ
ใช่ครับ
ผ่านมาระยะหนึ่งเขามีการโหดขนาดไหนก่อนที่จะลงไปแข่งกีฬามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าถ้าเป็นโปรแกรมการฝึกที่จะโหด
สำหรับเราที่เรารู้สึกแบบว้าจะตายแล้วใช่ก่อนแข่งไหมที่ว่าเขาต้องอดอาหารอะไรเยอะพี่โอ็ได้ข่าวมา
ก ส่วนหนึ่งฮะมันอยู่ที่ความรู้สึกของแต่ละคนส่วนตัวผมที่ผมมองว่ามันเป็นช่วงที่หินสุดคือแบบช่วง
โอ้ ครับ
diet คือเกี่ยวกับพวกอาหารมากกว่าคือผมเป็นคนที่กินเยอะ
อืม อ๋อเราเป็นคนโอ้ยระวังนะนี่
ชอบชอบกิน
ถ้าชอบกินเนี่ยเป็นแบบผมเลยนะยิ่งร้านข้างๆเป็นร้านกับข้าวอร่อยด้วยโอ้โหตายเลยพี่ตายเออข้าวหมูอ้าว
<laughs> ชอบขาหมูครับชอบ <laughs> อร่อย
ข้าวหมูอร่อย
<laughs> แนะนำ
ใช่คือแบบมันยากสุดเออสำหรับพี่โอเหมือนกันไอ้เรื่องใช้แรงเอาจริงเราไม่กลัวเนาะ
ใช่ครับ
เนาะบางคนเออเนื้อคอเดียวกันนะคือใช้แรงโอเคแต่พอเป็นการกินปุ๊บเริ่มเครียด
เริ่มเครียด
โดนอะไรบ้างเอางี้เข้ามาเลยโภชนาการโดนอะไรบ้างในชีวิตก่อนเป็นนักกีฬามหาลัยเพาะกายเนี่ยโดนอะไรบ้าง
ก็ มีทั้งทำ carb cycle ก็จะเป็นแบบว่าหกวันก็จะมี
ครับไซเคิล
carb ศูนย์หนึ่งวัน carb มาสิบหนึ่งวัน
ครับ
carb ร้อยหนึ่งวันพอถึงวันแล้วก็จะวนแบบเนี้ยอีกรอบหนึ่งแล้วก็ถึงจะไป
ครับ ครับ
cheat day ได้หรือว่าไป
ก็
cheat meal
cheat day ใช่ไหมเอ่อพี่โอสรุปให้ทางบ้านเข้าใจง่ายๆหมายถึงว่าแป้งถูกไหมการกินแป้ง
ใช่ครับ
ทุกอย่างที่มันจะกลายเป็นแป้งในภายหลังที่เข้าร่างกายก็คือมีวันหนึ่งต้องห้ามกินเลย
ครับ
กินแค่หนึ่งหรือบางทีต้องกินทั้งวันได้กินแบบสองสามวันได้ถูกไหมแล้วก็วนไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเพิ่มชีสก็คือเพิ่มพวกโปรตีนแคลเซียมอะไรเข้าไป
ใช่ครับ ครับ
ถูกไหมโอ้โห และอย่างอื่นกินไม่ได้เลยเหรอไอตรงไอติมได้ไหม
ก็จะเป็นแค่วันหลุดนะครับวันที่แบบปลดปล่อย
อ๋อมี free day โอ้
วันที่เป็น cheat day อะไรอย่างเงี้ย
กีฬานี้ไม่ธรรมดาเนาะดูเหนื่อยเนาะฟังแล้วพี่โอยัง
ใช้ความอดทนครับ
เหนื่อยมากเลยคุณผู้ชมต้องใจต้องแบบพี่โอว่าต้องใจต้องแบบไม่ใช่ร่างกายดีอย่างเดียวเนี่ยพี่โอเข้าใจว่าแบบเอ้ยเล่นโอ้โหนี่
ใจ
สู้กับเรื่องเนี่ย แล้วคิดว่า แมตช์ไหนการทำแบบไหนเอ่อทรมานที่สุดการอดอาหารช่วงไหนที่แบบแมตช์ไหนที่เราคิดว่าเราภูเขาเรียกว่าอะไรลงทุนลงแรงเครียดกับมันแล้วรู้สึกภูมิใจที่สุดในตั้งแต่เป็นนักกีฬาเพาะกายมาครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงที่แข่งครั้งแรกอะครับ
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกเลยครับเพราะว่า
เป็นไงบ้าง
ไม่รู้อะไรเลย
อ่าไม่รู้หนึ่งไม่รู้อะไรเลยกติกา
ไม่รู้ว่าแบบ diet อะไรยังไง
ครับ
ทำไมต้องกินแต่แบบคนเขาคิดว่าทำไมต้องกินแต่อกไก่กับผักกับแค่ข้าวอะไรอย่างนี้
ครับ
อ่ะ
แล้วผลไงมั่งผลที่ออกมารางวัลที่ได้คือ้
ก็ได อันดับที่สองครับ
ฮะ
ครับ
ปีแรกได้เหรียญเงินอย่างนี้เลยพี่เข้าใจถูกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับปีแรกได้เหรียญเงินเลยครับ
โอ้ กด love ให้กับน้องหรั่งกันหน่อยครับคุณผู้ชม โอ้นี่ไม่รู้เลยแต่ว่าแค่อะไรแค่หรั่งรู้สึกว่าเฮ้ยกูเชื่อมั่นในโค้ชถูกไหม
ครับ
เชื่อมั่นในพี่ๆที่ดูแลเราแล้วก็ทำตามเขาเลยแล้วก็กัดฟันที่จะไม่กินอะไรอด
ก็มันใน buddy ด้วย
ได้เหรียญเงินเลย
มันก็มีหลุดบ้างนะแต่แบบว่าเป็นคนไม่ค่อยหลุดอยู่แล้วฮะคือก็แบบ
รู้สึก ภูมิใจขนาดไหนตอนปีนั้น
ร้องไห้ครับแข่งแค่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 รู้ว่าเข้ารอบห้าคนอะร้องไห้แล้วอะ
ร้องไห้เลย ร้องไห้เลยใช่ไหม
ร้อง อายมาก <laughs> ร้องไห้ข้างเวทีเลยอะ
โอ้เฮ้ยแต่พี่โอเข้าใจมันแบบคือเราไม่คิดไม่ฝันนะจากนักบาสเอาจริงๆดีกว่าใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นักบาสที่ที่เรามองว่าใครๆก็มองว่าเอ้ยลงพุงหุ่นไม่ดีถึงแม้แบบรูปร่างหน้าตาเราจะมีระดับหนึ่งนะแต่มันก็ไม่เท่ากับผลงานนี้นี่มันคือเหรียญระดับประเทศถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะกายชิงแชมป์มหาลัยมันใหญ่มากนะคุณเป็นลีกมาระดับอุดมศึกษาที่สำคัญลีกหนึ่งของประเทศไทยเราถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เคยได้เหรียญเงินมาแล้วแล้วก็เล่นมาตลอดกี่ปีแล้วครับตอนนี้ปัจจุบันยังไงบ้าง
ก็ ถ้านับเริ่มยกเวทเลยอะเริ่มตั้งแต่ม
ครับ
หก ครับแต่ถ้าเอาแบบว่า
อ๋อมหกเพราะเป็นนักกีฬาเนาะก็โดนฝึก
แต่ถ้าเอาแบบว่า
เอาแบบเพาะกายเต็มๆของเราเนี่ย
ปีหนึ่งครับ
ตั้งแต่ปีหนึ่งตอนนี้ปัจจุบันปีแล้วเนี่ย
ครับ ปีสี่แล้วครับ
สี่ปีแล้วผลงานเป็นไงบ้างเออสองสามปีที่ผ่านมา
ก็ แข่งมาทั้งหมดสิบรายการ
ครับ
ได้รางวัลมาทั้งหมดเก้ารายการครับ
เก้ารายการรางวัลอะไรบ้าง
ก็มีรางวัลแรกอ่ากีฬามหาลัยที่มอเป็นเจ้าภาพได้ที่สอง
สุดยอดมาก ครับ อ่าครับ
แข่งที่มอเกษตร
มอเกษตร
ได้ที่สองงาน เค ยู
โอ้โหก็ยังได้อีก
ครั้งที่สามอ่าเยาวชนไกลงามอายุไม่เกินสิบแปดปีได้ที่สาม
ครับ ก็ยังได้เลยโอ้ครับ
แล้วก็อุบลราชธานีเกม
อ่า
ครั้งที่สี่สิบหกได้ที่สาม
ที่มออุบล ครับ
แล้วก็อีกงานที่มอเป็นเจ้าภาพคือ อาร์ เอ็ม ยู ที ที
โอเพนภายใน
Championship
อ่าครับโอเพนมหาลัย
อ่ะได้ที่สอง
ก็ยังได้เหรียญเงินนี่อื้อหือ
ครับ
หนึ่งในสามของลีกมหาลัยนี้เราเก็บมาเรียบหมดเลย
ก็
อยู่ติดตลอด top three ตลอด
ครับ
เคยคิดฝันไหมตอนเด็กหรือปัจจุบันเคยคิดฝันอะไรอย่างนี้ไหมครับว่าเราจะติด
ไม่ไม่คิดว่าแบบจะมาจนจุดนี้ก็คือแบบว่า
เนาะ
ใช้คืออยู่ตอนมัธยมอ่ะคิดว่าเออก็ใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วเด็กทั่วๆไปอ่ะ
ครับ
เล่นกับเพื่อนเล่นเกมโดดเรียนบ้างอะไรบ้างเล่นกีฬาบ้างแค่นั้นพอแค่แบบอยู่คนธรรมดาไม่ต้องพิเศษอะไรไม่มีความสามารถ
ครับแต่พอมหาลัยปุ๊บ
เปลี่ยน
เปลี่ยนชีวิตเลย
เปลี่ยนแบบสวิตช์เลยอะคือ
ใช่ไหม
อยู่มัธยมอ่ะเป็นคนที่แบบโนเนมไม่มีใครรู้จัก
ชิวๆเรื่อยๆครับ
ชิวๆเรื่อยๆแล้วแบบอยู่ห้องท้ายๆใครใครมันจะมาสนใจเราแบบเด็กธรรมดา
เนาะ แต่พอเข้ามหาลัยปั๊บพอเริ่มเรื่องวันปั๊บฮอต
ใครใครที่ไหนรุ่นน้องมาหวัดดีผมอะคนละคณะผมแบบใครวะ
โอ้เริ่มละลานละ
อันนี้อันนี้ขอโทษน้องจริงๆแล้วพี่พี่จำไม่ได้จริงๆนะ
<laughs> จะออกเสียง
ขอโทษจริงๆครับ
เฮ้ยแต่มัน โอ้มันพลิกฝันแล้วมันก็เลยรวมพูดง่ายๆนะมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเราเป็นอ่า sport idol ในมหาลัยเลยถูกไหมพอเขารู้ว่าก็ต้องมีประกาศพี่โอก็พอเข้าใจว่าพี่โอเขาเรียนมหาลัยนะเว้ย
ประมาณ
<laughs> พอเข้าใจว่าพอชีวิตมหาลัยปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีอ่าประกาศเกียรติคุณขอบคุณเราอะไรอย่างเงี้ยออกสื่อต่างๆซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกแล้วก็ฝึกของเราใช่ป่ะแต่พอข่าวเริ่มแพร่สะพัดปุ๊บมีปรากฏมาอะไรก็เริ่มมาดูปุ๊บคนทักทายแล้วอย่างงี้หัวใจอ่ะสาวๆมันรุมอย่างงี้ก็เยอะเลยดิ
ครับ ไม่นะ
หรือว่าขี้เกียจเองหรือเปล่า
ไม่มีอะ
ยังไม่มีเขาไม่กล้ากันอย่างเงี้ยกลัวนะ
คือตอนปัจจุบันตอนนี้คือมีแฟนแล้วแต่ว่าถามว่าผู้หญิงมาอะไรขนาดไม่ไม่ฮะ
อ่ะมีแล้ว มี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 แอบด้วยคุณผู้ชม ดีมาก ไม่นั้นเดี๋ยวจะโดนทางบ้านพี่โอพี่โอถามผิดต้องถามว่าปัจจุบันมีคนรู้ใจหรือยังครับถามนี้เลย
มีแล้วครับ
อ๋อมีแล้วโอเคเขาก็ดูแลเขายอมรับเราได้ใช่ไหมที่ว่าเรา
เป็นนักกีฬาเหมือนกันด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ครับเขาเพิ่งมาเข้าใหม่
โอ้โชค โชคดี
โชคคือโชคดีตรงที่ว่า
โชคร้ายที่ว่าเจอกันตลอดเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโชคดีโชคดีโชคดีที่ว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วก็เดินทางตระเวนแข่งถูกไหมต่อไปเราก็ต้องพาเขาแข่งตลอดถูกป่ะ
ใช่ครับ
ก็ดีดิพี่พี่พี่โอว่าเรื่องดีนะ
ก็คืออย่างน้อยมันเข้าใจกันตรงที่ว่าความรู้สึกความทรมานตอนไดเอทหรือตอนซ้อมแล้วแบบ
ใช่ไหมคุมอาหาร
อ่าครับมันเหนื่อยขนาดไหน
ครับ ครับแล้วต้องหาตัวช่วยอะไรช่วยไหมที่ว่าจะดูแลหรือเราแนะนำอะไรไหม
ก็
คิดว่าจำเป็นไหม
พวกมีพวก wheyprotein พวกวิตามินหรือพวก
โอ้เวย์โปรตีนวิตามินเริ่มมา
อาหารเสริมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาหารเสริมเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมสามอย่างแต่ใน part ของ Proflex จะพูดเลยก็ไม่ได้ต้องขออนุญาตน้องหรั่งนิดนึงนะครับในส่วนนี้แหละตอบคำถามคาใจผู้ชมทางบ้านที่ชอบแชทมาถามบ่อยมากว่าโปรตีนเสริมสำคัญกับคนทั่วไปและนักกีฬาอย่างไรนี่น้องหรั่งก็จะมาพูดใน part ของนักกีฬาใช่ไหมว่าเออจริงๆการกินในปัจจุบันเนี่ยน้องหรั่งบอกว่ามีการควบคุมแป้งควบคุมโปรตีนทีนี้อาหารทั่วไปอ่ะมันไม่เพียงพอหรอทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องหาโปรตีนเสริมหรือวิตามินเสริมพวกนี้ขึ้นมา
บางทีแบบว่าอย่างผมเรียนอยู่เงี้ยเวลาไม่เอื้ออำนวยให้เราออกไปกินอะหรือว่าอาจารย์บางคนเขาไม่ได้ใจดีเหมือนอาจารย์ที่เรารู้จักเขาก็จะอาจจะไม่ให้เราออกไปแบบแวบกินอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบทำเหมือนเป็นน้ำเราเอาไปกินที่
ครับ ครับ อ๋อคือชีวิตมหาลัยนักกีฬามหาลัยง่ายๆคือเราก็พูดง่ายอย่าง
ในห้องเรียนนะครับ
Proflexwhey พี่เนาะมันก็ละลายน้ำชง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 โปรตีนเสริมปุ๊บกินไปเลย
อาจารย์เขาคิดว่าอ้าวก็แค่ดื่มน้ำจบ
ดื่มน้ำจบแต่จริงๆก็คือได้สารอาหารอะไรเพียงพอครบสบาย
ง่ายด้วย
เออง่ายแล้วก็ทานอาหารปกติก็เป็นมื้อควบคุมแคลอรี่ควบคุมอะไรก็ว่าไปถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวโปรตีนมักจะหายากเออหรั่งเห็นด้วยกับพี่ไหมว่าพี่ไปสัมภาษณ์มาหลายคนพี่พูดหลายคนว่ามันเริ่มหายากแล้วในส่วนนี้เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมนิดนึงนะครับตอนนี้เรื่องจริงเหตุการณ์จริงนะครับมีแขกมีแขกเราเป็นร้านตัดผมจริงนะครับไม่ได้ไม่ต้องเซตสถานที่อะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่ารายการเราเป็นการคุยง่ายๆขอขอขอโทษด้วยนะครับขอโทษคุณน้องด้วยนะครับที่ว่ากวนมีสัมภาษณ์รายการในร้านไม่ <laughs> เพราะนี่น้องหรั่งเขามารอคิวตัดผมพอดีเราก็เลยมาสัมภาษณ์กันอย่างนี้เลยเนาะรายการบ้านๆเราคุยกันง่ายๆว่าไม่รู้จะหาคิวยังไง <laughs> อ่ะกลับมาต่อครับก็คือพูดง่ายๆว่าโปรตีนกับอาหารในปัจจุบันเนี่ยอาหารทั่วไปอ่ะคิดว่ามันเพียงพอคนทั่วไปจึงเป็นต้องโหยหาขนาดนั้นไหมขนาดที่ว่าถ้าอยากรูปร่างดีแบบหรั่งจะหุ่นสวยตามภาพที่แบบเป็นภาพหน้าปกเนี่ยจำเป็นต้องหาโปรตีนเสริมจริงไหม
อันนี้ต้องขอเกริ่นก่อนนะว่าคือถ้าเป็นคนปกติเนี่ยร่างกายต้องการขั้นต่ำประมาณ
ครับ
น้ำหนักตัว
ครับ
คูณหนึ่งกรัมโปรตีนนะ
อืมคุณหนึ่งคนทั่วไปคุณหนึ่งกรัม
คือถ้า
ก็สมมุติพี่ห้าสิบต้องรับโปรตีนห้าสิบ
กรัมต่อวันคือ
ห้าสิบกรัมต่อวันเป็นอย่างน้อย
คือเป็นพื้นฐาน
เป็นพื้นฐานอ่าครับ
ครับ
แล้วพอเป็นนักกีฬาอย่างเราล่ะจะหุ่นดีขึ้นอ่ะ
ถ้าเป็นนักเพาะกายก็ผมก็จะกินประมาณสองถึงสองจุดห้า
สองถึงสองจุดห้าก็คูณไปเลย
คูณน้ำหนัก ครับ
ง่ายๆไปเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอ
คือต้อ้งการสร้างกล้ามเนื้อมันก็ต้องกินเยอะกว่าคนธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการแบบยังไงอะเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ
พูดมวลกล้ามเนื้อไปเลยถูกไหมไม่ต้องอะไรมากมาย
ครับ
เนี่ย เห็นไหมกว่าจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรได้รางวัลมากมายขนาดนี้กว่าจะดูแลรูปร่างตัวเองให้ดีเนี่ย ต้องออกกำลังกายหนักต้องมีการควบคุมปุ๊บก็ต้องหาสิ่งต่างๆเสริมอีก เพื่อให้มันเพียงพอต่อการใช้งานแล้วก็เพื่อรองรับรูปร่างถูกต้องไหม
ใช่ครับ
โอ้ดีแล้วที่ไม่เล่นกีฬานี้ แต่ก็นับถือคนที่เล่นกีฬานี้จริงๆนะสุดยอดมากแบ่งเวลาดีด้วย ถูกไหมครับ แล้วก็อนาคตมีแผนจะแข่งหรือว่ามีอาชีพการงานอะไรที่สนใจอยากจะทำไหมครับ
ก็ตอนนี้เปิดร้านอาหารคลีนนะแต่ว่าไม่ได้มีหน้าร้านนะจริงครับ
เฮ้ย จริงว่า เปิดร้านอาหารคลีนชื่ออะไรฝากฝากร้านด้วยเลยฝาก
ชื่อหรั่งคลีนฟู้ดนะครับ
อ่า
มีเป็น ไอ จี หรือว่าจะทักเข้าไปถามใน ไอ จี หลักเลยก็ได้เพราะว่า
ครับ
ส่วนใหญ่จะเล่น ไอ จี หลัก ไอ จีร้านก็
เป็นอะไรจริง
ไอ จี ร้านเอาไว้ลงรูปเฉยๆอะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไงเดี๋ยวทางเรานะครับจะขึ้น
เดี๋ยวฝากไว้
จะขึ้นไว้ให้ว่าเออฝากร้านน้องหลังก็สั่งอาหารคลีนอะไรเพิ่มเติมได้
ครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกสเต็กเพราะว่า
เป็นพวกสเต็ก
ชอบคือทำจาก passion ไงคือผมเป็นคนที่ชอบกินเยอะ
ครับ ครับ
แล้วแบบ diet มันกินน้อยอ่ะมันกินข้าวน้อยแล้วเราก็ต้องไปพวกเราต้องไปเสริมพวกเนื้อสัตว์เยอะทีนี้อยู่ในหมวดที่ว่าเรากินแต่อกไก่เพราะว่ามันถูก
ครับ ครับ ครับผม
ก็เลยอ่ะไหนๆนั่นแหละทำลองทำขายดิ
ทำขายไปเลย
ครับ
ถ้าเราเออจริงๆแล้วง่ายๆเลยก็ต้องเริ่มจาก passion นะครับก็ติดตามได้กันในเพจน้องหลังถ้าอยากกินสเต็กดีแต่ถ้าสั่ง Proflex Whey นะครับสั่งมาที่ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาต tie-in สินค้านิดนึงนะตายไม่โป๊ะเลยเรา
ได้เลยครับ
<laughs> สั่งมาที่นะครับ at proflexwheyth นะครับสั่ง whey protein ได้เลยที่ at proflexwheyth หรือทาง Facebook ไอ จี YouTube นะครับก็เขียน proflexwheyprotein ได้เลยนะครับแต่ถ้าและที่สำคัญนะครับนอกจากสั่งซื้อสินค้าแล้วนะครับใครที่สนใจจะเป็นตัวแทนขายง่ายๆน้องหลังบางทีมีรุ่นน้องรุ่นน้องนะมีผลกระทบจากโควิดและอยากได้รายได้เสริมและคืออยากจะบอกต่อโปรตีนดีๆนะครับพี่โอก็จะขอแนะนำตอนนี้บริษัทพี่โอมีโปรเจกต์พิเศษชื่อว่าเพื่อน Healthy คุณ Happy เราจะส่งมอบเนี่ย whey protein เนี่ยหาตัวแทนเนี่ยใครก็ได้เนี่ยที่อยากขายเวย์เนี่ยง่ายๆมากเลยก็แค่รับรายละเอียดจากสินค้าทักทักมาที่ at proflexwheyth ใช่ไหมทักมาที่ปุ๊บพี่โอก็จะส่งรวบรวมรายชื่อจะส่งสินค้าให้ทางลูกค้าแทนไปเลยคือตัวคนขายไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รับเงินโอนเงินมาแจ้งชื่อที่อยู่ลูกค้าใช่ไหมครับไม่ต้องสต็อกของด้วยนะพวกพี่ก็จะส่งให้ถึงลูกค้าของคนนั้นๆเลยง่ายไหม
อืมง่ายดีนะครับเนี่ย
นะนี่ก็ฝากเชิญชวนนะครับเข้ามานะครับ เอ่อนอกจากมีร้านปัจจุบันแล้วนะครับตัดภาพมาที่การแข่งมีวางแผนจะแข่งภายในปีนี้หรือต้นปีหน้าเห็นไหมครับ
อาจจะเป็นต้นปีหน้าครับเพราะว่าปีนี้ขอเรียนให้จบก่อน
ครับ อ๋อ นี่เล่นจบแล้วใช่ไหม
ครับผม
จะจบเออโค้งสุดท้ายเนาะอย่างว่าเนาะ
เพิ่งผ่านเพิ่งผ่านวิจัยมา
ชีวิต ชีวิตนักกีฬาเนาะมันพอเราแข่งแข่งตามความฝันปุ๊บก็ต้องกลับมาความเป็นจริงเนาะเรื่องเรียน
ครับ
นะครับ โอ้ฟังแล้วเหนื่อย แล้วเคยคิดฝันว่าอยากจะเป็นถึงระดับทีมชาติไหม
เคยครับ
โอ้โหเฮ้ยเนี่ยแหละ
คืออยาก
พอเรียนจบปุ๊บก็ซัดเลย
คืออยากแบบว่ายังไงอะ
ลองสักครั้ง
อยากเอาชนะแบบคนในบ้านเพราะว่าบ้านผมอะคือเขาทั้ง
อ๋อเกิดอะไรขึ้น
เรียนเก่งไงคือ
เขาเขาเรียนเก่งกันหมด
เรียนเก่งกันหมดคือผมก็ไม่ได้หัวดีขนาดนั้น
ครับ ครับ
ก็อยากจะแบบว่าเอ้ยเราอยากเป็น number one ในบ้าน
อยากเป็น number one ในบ้านไปเลย
อยากเป็นแบบที่สุดอะคือให้คนจำแบบเฮ้ยเนี่ย
อ่ะอย่างน้อยเราวิชาความรู้เราก็มีวิชาความรู้เรื่องการดูแลร่างกายตัวเองเนาะ
อัน
เรื่องการเสริมสร้างแล้วก็เป็นนักกีฬามหาลัยในของเพาะกายมาแล้ว แล้วก็ติดทีมชาติสักครั้ง เฮ้ยพี่อวยพรทำให้ได้สู้ๆนะครับ
มา
ท้ายที่สุดนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ น้องหรั่งด้วยแล้วก็น้องหรั่งฝาก ไอ จี Facebook กับผู้ชมทางบ้านหน่อยถ้าติดตามน้องหรั่งทางได้ไหมบ้าง
ก็ เฟซ Facebook ก็ธนกิจสุดยอดนะครับ T H A N A T K R I D นะครับ แล้วก็คำว่าสุดยอด
ครับ
S U D Y O D นะครับ ส่วน ไอ จี ก็หรั่ง ที เอ็น เค นะครับ R H A N G จุด T N K นะครับ
นะแล้วเราจะมีขึ้นหน้าจอให้ด้วยชี้ไว้ก่อน เดี๋ยวทีมจะ <laughs> ขอบคุณน้องหรั่งมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณสมานบาร์เบอร์นะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าอยู่จริงด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าแล้วก็ทีมงานพี่ช่างนะครับ แล้วเดี๋ยวก็รบกวนน้องหรั่งแค่นี้เนาะ เดี๋ยวน้องหรั่งก็ต้องตัดผมแล้วก็ต้องเนาะเตรียมตัวตะเวนไปสอบนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย พี่ก็จะมีของเวเล็กๆน้อยๆมอบให้นะ ไปไปไปทานเล่นเพื่อที่เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อปีหน้าเนี่ย เอาวะพี่จะรอเชียร์นะ ถ้าไงแจ้งข่าวกันมาหน่อยนะว่าติดทีมชาติหรือยังหรือมีสิทธิ์ค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ได้ครับ
แจ้งข่าวพี่มาหน่อยขอบคุณมากครับวันนี้
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ ใครที่ตาม แอป โฮม โปรเฟกฝากติดตามทาง YouTube Facebook นะครับ บ๊ายบาย